GoodBytz บริษัทสตาร์ทอัพด้านหุ่นยนต์จากประเทศเยอรมนี เปิดตัวหุ่นยนต์ทำอาหารตัวใหม่ GoodBytz Robotic Kitchen ที่เคลมว่าสามารถทำอาหารได้มากถึง สามพัน มื้อต่อวัน หวังตอบโจทย์ปัญหาขาดแคลนแรงงาน และเป็นอีกทางเลือกสำหรับบริการอาหารที่ช่วยทุ่นแรงมนุษย์ได้มากขึ้นค่ะ โดยหุ่นยนต์ทำอาหารรุ่นนี้มาในรูปแบบตู้ที่มีโมดูลาหุ่นยนต์ต่างๆอยู่ภายใน สามารถปรับแต่งให้เหมาะกับประเภทอาหารและก็เมนูต่างๆได้โดยด้านในมีส่วนตู้เย็นที่สามารถบรรจุวัตถุดิบ ส่วนผสมและก็ซอสที่แตกต่างกันได้ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง เจ็ดสิบสอง รายการ เพื่อป้อนเข้าหุ่นยนต์ประกอบอาหาร ในขณะที่โมดูลหุ่นยนต์ประกอบอาหารก็มาพร้อมความสามารถในการตวงส่วนผสม เติมชาม วางท็อปปิ้ง และก็ทำหน้าที่ทำความสะอาดได้ โดยสามารถวางแผนทำส่วนผสมและซอสได้มากถึง ยี่สิบสี่ รายการค่ะในส่วนของโซนทำอาหารก็ยังสามารถโปรแกรมคำสั่งให้ทำเมนูปรุงสดได้มากถึง สามพัน มื้อต่อวัน อีกทั้งยังมีโมดูลเสิร์ฟอาหารที่รองรับการใช้งานบนภาชนะที่ต่างกันได้ถึง สี่ รูปแบบ และสุดท้ายยังมีเครื่องล้างจานและก็ระบบกรองกลิ่นอาหาร ลดกลิ่นรบกวนขณะใช้งานมาให้ในตัวด้วย สำหรับตัวตู้หุ่นยนต์ปรุงอาหารครบวงจรนี้จะกินพื้นที่ติดตั้งประมาณ สิบสองจุดเจ็ดห้า ตารางเมตรการทำงานภายในจะมีศูนย์กลางเป็นแขนหุ่นยนต์ สองสาม ตัวที่เคลื่อนที่ไปรอบๆ เพื่อรวบรวมส่วนผสมปรุงแล้วก็วางลงในชาม เมื่อเราส่งคำสั่งซื้ออาหาร แขนหุ่นยนต์จะวางหม้อปรุงอาหารไว้ใต้สถานีจ่ายส่วนผสม เพื่อรวบรวมส่วนผสม จ่ายซอส แล้วจึงทำการปรุงสุก โดยจะมีเซ็นเซอร์วัดส่วนผสม แล้วก็ปรับเวลาในการปรุงอาหารตามเมนูที่เตรียมไว้ เมื่ออาหารเสร็จแล้ว แขนหุ่นยนต์จะหยิบหม้อปรุงอาหาร และเทอาหารที่เสร็จแล้วลงในชามจากนั้นจะเคลื่อนชามไปใต้สถานีสำหรับวางท็อปปิ้ง หรือว่าเทซอส ตกแต่งจาน แล้วก็จึงวางชามไว้บนสายพานลำเลียง เพื่อให้สามารถม้วนออกมาเพื่อหยิบขึ้นไปเสิร์ฟได้ค่ะ ทั้งนี้บริษัทยังไม่ได้ระบุราคาจำหน่ายออกมาอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะคิดค่าบริการเป็นรายเดือน โดยมีค่าบริการเสริมต่างกันออกไปตามเมนูที่ใช้และก็รูปแบบอาหารที่ต้องการค่ะ
ขอบคุณที่รับชม ที เอ็น เอ็น Tech Report นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ